คลิปนี้ผมชวนดูพระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์เจ็ดชั้นที่เป็นพิมพ์ไม่นิยมครับ บางคนบอกว่าแบบนี้เป็นพิมพ์โบราณอะไรแบบนั้น คือองค์นี้เป็นองค์ที่ก่อนหน้านี้เคยเอาไปให้ท่านอื่นดู คือบอกว่าเนื้อถึงแต่เขาไม่เล่นกัน ไม่ใช่พิมพ์นิยมอะไรแบบนั้น สมัยนู้นก็งงๆอะครับว่า เอ๊ะคำพูดแบบนี้เราจะใช้ในการสะสมหรือว่าเราจะเอาไว้พิจารณายังไง คือเนื้อใช่เนื้อถึงแต่พิมพ์ไม่นิยมอะไรแบบนั้น ก็งงๆสมัยนั้นนะครับ แต่วันนี้ก็เนี่ยครับมาส่งต่อรูปส่งต่อภาพเอามาพูดคุยกัน การที่ผมขยายแล้วเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวพระแบบนี้ ลักษณะของเนื้อที่ยุบที่ย่นเข้าไปทำให้ดูลักษณะของพระเนี่ยมิติของพระจะดูยุบยุบจะดูเป็นคลื่นจะไม่เรียบเห็นไหมครับ แล้วลักษณะของสีที่ผมบอกว่าบางจุดเนี่ยเขาจะมีสีเข้มๆแล้วจะค่อยๆกระจายตัวจะค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อผงก็เลยจะเห็นลักษณะเหมือนกับว่าสีมันจะเบลอๆซึ่งผมมองว่าแบบนี้คือสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่เอาไว้ดูเอาไว้พิจารณาได้ผมเองก็เปรียบเทียบกับพระเนื้อผงของเกจิสมัยใหม่อะครับ เราไม่ค่อยเห็นลักษณะแบบนี้ ในขณะเดียวกันลักษณะของการยุบย่นการแตกระแหง มันจะมีความแตกต่าง ลักษณะรอยยุบก้อนๆมวลสารมันจะมีมิติที่น่าสนใจ คือวันนี้การดูการพิจารณาเรามีภาพชัดๆเราก็ส่งรูปส่งภาพมาดูเนี่ยครับเห็นก้อนนี้เขาจะยุบเข้าไปที่ด้านหลังเนี่ยจะมีก้อนดำๆอยู่ก้อนหนึ่งครับแล้วก็จะหดตัวทำให้ขอบๆเนี่ยต่ำยุบเข้าไปน่าสนใจดีครับ ลักษณะของผิวเนี่ยจะดูเนียนๆลักษณะเหมือนเนื้อพระจะละเอียดแต่เราจะเห็นโพรงเห็นไหมครับเห็นลักษณะของการเซตตัวแบบนี้ผมมองว่าน่าสนใจดีเดี๋ยวเราขยายดูตามร่องตามรอยแตกแบบนี้ครับเราจะเห็นว่าขอบเขาเนี่ยจะมนมนจะไม่ใช่เป็นรอยแตกคมๆแล้วที่เส้นซุ้มเนี่ยครับก็จะดูมีมิติกว่าลักษณะการยุบมันจะไม่เป็นเส้นตรงที่พื้นของพระอีกทีหนึ่งก็จะเป็นคลื่นนะครับไม่ได้เรียบไม่ได้เสมอคือผมเองมองว่าพระพิมพ์นี้ก็สวยคลาสสิกดีครับเป็นอีกแบบหนึ่งที่ก็ดูแปลกตาแต่ผมก็เห็นหลายๆท่านมีพระในลักษณะแบบนี้เห็นเอามาโพสต์เอามาพูดคุยกันก็สวยๆหลายองค์ครับ เนี่ยครับเมื่อผมเข้ากล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นลักษณะของความฉ่ำนวลที่ผิวเราเห็นสีส้มๆเหลืองๆอ่อนๆที่เหมือนกับน้ำมันอยู่ในผิวพระแต่เราดูผ่านกล้อง สิบ เอ็กซ์ เราไม่เห็นชัดเจนแบบนี้เราไม่เห็นความฉ่ำนวลแบบนี้ คือหลายคนที่พูดคุยกับผมว่าใช้กล้องกำลังขยายสูงแล้วทำไมไม่ได้ภาพเสมือนจริงเหมือนของผมดูแล้วบางทีก็เป็นโทนสีฟ้าฟ้าสีเขียวๆบ้างอะไรบ้างแบบนั้นผมเองมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งพารามิเตอร์ของกล้องนะครับลองปรับลองจูนดูนิดนึงครับก็จะถ้าทำได้ก็จะน่าออกมาแบบเดียวกับผมเนี่ยครับก็คือสีจะดูเสมือนจริงก็คือเราเห็นรายละเอียดของเนื้อพระของผิวพระได้ชัดเจนขึ้นเนี่ยครับเราจะเห็นการยุบการย่นเราจะเห็นโพรงที่มันสมเหตุสมผลกับพระที่ได้อายุอะครับ ท่านลองคิดลองจินตนาการดูว่าพระที่ท่านบอกว่าเป็นเข่งเป็นหีบเป็นตุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อเราขยายดู มันเห็นความแตกต่างกันไหมในเมื่อวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลเครื่องไม้เครื่องมือมีความทันสมัยเราก็แค่เอามาเปรียบเทียบ คือเปรียบเทียบด้วยวิธีการเดียวกันแล้วเราก็มาดูความต่าง คืออย่าเพิ่งมองว่ากล้องกำลังขยายสูงขยายแล้วเห็นอะไรแล้วดูยังไงอะไรแบบนั้น คือ พูดแบบนั้นเหมือนกับว่าท่านกลัวเพราะฉะนั้นจะบอกว่าท่านอย่ากลัวครับท่านก็แค่เอามาเปรียบเทียบกันแล้วเห็นความต่างหรือไม่วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนกับคนที่มีพระแท้แน่นอนพระเก่าทันยุคท่านก็เข้ากล้องกำลังขยายสูงขยายออกมาให้ท่านอื่นๆได้ดูให้ท่านอื่นๆมีไว้ใช้เปรียบเทียบ ส่งข้อมูลส่งต่อข้อมูลเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆนะครับท่านจะกลัวทำไม คือหลายๆคนบอกว่าเปรียบเทียบไม่ได้แต่ผมก็อยากเห็นพระแท้พระเก่าของท่านขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็ส่งรูปส่งภาพมาเปรียบเทียบกันดูเนี่ยครับจุดด้านหลังที่ผมบอกว่าเขาจะหดตัวต่ำลงไปกว่าในผิวพระครับลักษณะเหมือนกับว่าคลอนด้วยซ้ำ คือเป็นมวลสารก้อนใหญ่ๆก้อนดำๆแล้วเนี่ยครับเราจะเห็นลักษณะของการยุบย่นเห็นขอบของรอยยุบของโพรงเห็นไหมครับ เขาจะไม่คมเขาจะมนๆอยู่ในนั้นซึ่งน่าสนใจครับอย่างที่ผมพูดว่าผมชวนดูผมชวนเปรียบเทียบ เนี่ยครับเราดูภาพแบบนี้เหมือนเราดูหินงอกหินย้อยในถ้ำเลย การที่เราเห็นภาพแบบนี้ท่านมีมุมมองอย่างไรกับพระสมเด็จที่วันนี้มีเต็มแผ่นดินครับมีพระสมเด็จออกมามากมายเพียงแต่พระยุคหลังเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันทั้งพิมพ์ทรงทั้งธรรมชาติที่ผิวพระ แตกต่างกับพระที่เก็บที่สะสมไว้เมื่อสักระดับ สามสิบ ปีที่แล้วอะไรแบบนี้ครับเอามาหยิบเอามาดูเอามาขยายดูณตอนนี้เนี่ยมันจะเห็นความต่างคืออันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ส่วนเรื่องของพิมพ์ทรงที่วันนี้ไม่รู้ว่าบางท่านยังเน้นยัง มองเรื่องนั้นสำคัญเป็นสิ่งแรกอยู่หรือเปล่าเพียงแต่ผมเองผมชอบดูการเปลี่ยนแปลงดูธรรมชาติที่ผิวพระก็ฝากข้อมูลไว้ครับสะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ